เปิดประเด็นข่าวค่ะ เบื้องหลัง Mig-31 รัสเซีย เด็ดปีกเครื่องบินจารกรรมสหรัฐ SR เจ็ดสิบเอ็ด หันผลิต SR เจ็ดสิบสอง สู้ แต่ถูกปูตินย้อนเกล็ดไปไม่เป็นอีก จากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก ที่ผ่านมา ดร.ปฐมพงศ์ได้เปิดเผยถึงยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของกองทัพสหรัฐที่ส่งช่วยเหลือยูเครน ซึ่งมีข้อมูลระบุด้วยว่าเป็นการส่งอาวุธเก่าจำนวนหนึ่ง ทำให้ถูกฝ่ายกองทัพรัสเซียโจมตีทำลายเป็นจำนวนมากนั้นทั้งนี้เนื้อหาที่ดร.ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล เผยแพร่ถูกระบุผ่านการโพสต์ลง Blockdit ว่ากองทัพรัสเซียสนธิกำลังเข้าหากองทัพยูเครนที่บักมุต แม้ว่าจะมีกองทัพยูเครนส่วนหนึ่งหลบหนีออกไปจากบักมุตแล้ว แต่รัฐบาลยูเครนไม่ต้องการเสียที่มั่นตรงนี้ เพราะถ้าเสียขวัญและกำลังใจของกองทัพยูเครนจะหายไปมาก ข้อสำคัญจะทำให้กองทัพรัสเซียรุกคืบหน้าไปยังกองทัพยูเครนอื่นๆในภาคตะวันออกได้สะดวกยิ่งขึ้น รัฐบาลยูเครนจึงส่งกองทัพจากซาปอริเซียและคาคอฟไปเสริมด่วน ไม่ช้ากองทัพยูเครนที่บักมุตก็จะแตก ที่จริงน่าจะแตกนานแล้วถ้ารัสเซียรุกอย่างเต็มที่ผมหมายถึงใช้อาวุธขนาดใหญ่เช่น อิสแกนเดอร์ และเฮลิคอปเตอร์ รวมทั้งปืนใหญ่ถล่มเต็มที่ แต่ไม่รู้ว่ารัสเซียชะลอการบุกลงทำไม อาจจะเป็นเพราะต้องการให้กองทัพยูเครนแยกย้ายกันหลบหนีไปแทน เพราะไม่อยากฆ่าก็เป็นไปได้ อเมริกาส่งเครื่องบินไปจารกรรมรอบโลก แรกๆก็ใช้เครื่องบิน ยู สอง ต่อมาถูกยิงตกที่สหภาพโซเวียตรัสเซียเลยหันมาใช้ SR เจ็ดสิบเอ็ด แต่พอรัสเซียสร้างเครื่องบินรบ Mig-31 ขึ้นมาไล่ล่า SR เจ็ดสิบเอ็ด อเมริการีบปลดประจำการ SR เจ็ดสิบเอ็ด ทันที เครื่องบินรบ Mig-31 ซึ่งมีความเร็ว สองจุดแปด มัค อาจไล่ตาม SR เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งมีความเร็ว สามจุดห้า มัคไม่ทัน แต่เมื่อเรดาร์บนเครื่องบินสามารถจับความเคลื่อนไหวของ SR เจ็ดสิบเอ็ด ได้ ขีปนาวุธประจำเครื่องบิน Mig-31 สามารถสอย SR เจ็ดสิบเอ็ด ให้ร่วงได้อย่างสบายๆ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ดร.ปฐมพงศ์เปิดเผย ถึงเครื่องบินรบสำคัญของสหรัฐ ถึงสาเหตุที่ถูกปลดประจำการว่า อันนี้เป็นข่าวเก่าที่เคยอ่านมาแล้ว แต่เพิ่งเจอ เนื่องจากมีคนสงสัยว่าทำไม SR เจ็ดสิบเอ็ด จึงถูกปลดประจำการ ความจริงที่อเมริกาพยายามปกปิดมาตลอดก็เพราะกลัวขายหน้าก็คือถูก Mig-31 ยิงร่วงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตามข่าวข้างล่างโดยเครื่องบินรบรัสเซียยิงขีปนาวุธใส่สามลูก ลูกแรกพลาด แต่ลูกที่สองและสามโดนเป้า นักบินดีดตัวออกได้และปลอดภัย รัสเซียเคยนำซากเครื่องบินเหล่านี้มาโชว์ให้ดูด้วยซ้ำ ต้องค้นหาข่าวเอาเอง ระยะหลังกองทัพรัสเซียได้ใช้ Mig-31 ลาดตระเวนถี่ขึ้น พร้อมทั้งปรับปรุงประสิทธิภาพขีปนาวุธประจำเครื่อง อเมริกาก็เลยปลดประจำการ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เพราะไม่คุ้มกับภารกิจ เนื่องจากสามารถถูกขีปนาวุธรัสเซียซึ่งราคาถูกกว่ามากสอยให้ร่วงได้ง่ายๆ ตอนนี้แม้จะพยายามสร้าง เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง แต่ยังสรุปโครงการไม่ลง เนื่องจากยังมีความเสี่ยงจากขีปนาวุธจากเครื่องบินรบรัสเซียอยู่นั่นเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าขณะที่อเมริกากำลังวางแผนสร้าง เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง แทน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด รัสเซียก็หันมาสร้าง Mig-41 แทน Mig-31 พร้อมพัฒนาขีดความสามารถของขีปนาวุธสำหรับกวาดล้างเครื่องบินจารกรรมของอเมริกาได้อย่างมีประสิทธิภาพไปด้วย เหตุนี้อเมริกาจึงยังสรุปโครงการของตัวเองไม่ลง รัสเซียก็ยังสรุปไม่ลงไปด้วย แนะนำหนังสือรานอริราชพ่ายค่ะ หนังสือทรงคุณค่าจากบทความของนักเขียน เก้า ท่าน จัดทำพิเศษสำหรับแฟนๆสถาบันทิศทางไทยค่ะ พิเศษวันนี้ค่ะ หนังสือพร้อมเสื้อ ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ เสื้อมีจำนวนจำกัดนะคะ เหลืออีกเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นค่ะ รีบๆกันหน่อยนะคะ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม